ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการเปลี่ยนรหัสของสินค้า Mega Lock รุ่น สี่ห้าสองสาม กันนะครับ สังเกตดูรุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งรหัส password ที่เป็นตัวเลข แล้วก็มีตัวอักษรภาษาอังกฤษด้วยในความหมายคือผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะกำหนดรหัส password ส่วนตัวเนี่ยเป็นรหัสตัวเลขผสมกับรหัสตัวอักษรได้ด้วยเหมือนกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนทำง่ายๆครับ หลักการเดียวกันกับตัวแรกเลยนะฮะกดตัว C ค้างไว้นะครับ กดตัว C ค้างไว้ กดตัว C ค้างไว้ ทีนี้เราไม่ต้องถอดแผ่นเหล็กฝาด้านหลังออกละถ้าณตอนนี้เนี่ยให้สังเกตสัญลักษณ์ที่เป็นรูปสีแดงหรือสีชมพูนะฮะ รหัสตัวเครื่องนะตอนนี้เนี่ยจะเป็นรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X แล้วก็ Y คือพูดง่ายๆคือแถวขวามือนี้ทั้งหมด เพราะว่าให้สังเกตตรงจุดสีแดงครับจะจะจะอยู่ด้านนอกของตัวเครื่อง ส่วนรหัสที่อยู่ด้านในเนี่ยถือว่าไม่ใช่นะครับ เวลาเปลี่ยนเรากดปุ่มตัว C ค้างไว้ แล้วก็ให้หมุนให้หมุนสัญลักษณ์ตัวสีสีแดงหรือสีชมพูเนี่ยเข้าหาแกนกลาง ให้หมดก่อน อ่า หมุนเข้ามาให้หมดก่อน เพื่อเพื่อรีเซ็ตระบบมันก่อน หมุนมาให้หมดก่อน จากที่ สัญลักษณ์ ตัวสีแดงกับสีชมพูที่อยู่ด้านนอกตัวเครื่องตอนนี้เราหมุนให้มาอยู่แกนกลางนะครับ หมุนให้มาอยู่ในแกนกลาง อย่าลืมว่าปุ่มตัว C เราก็ยังคงต้องกดค้างไว้ด้วย อ่าทีนี้ก็คืออยู่แกนกลางทั้งสองแถวแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายมือก็ดี หรือฝั่งขวามือก็ดี ก็จะเป็นอยู่แกนกลางหมดเลย ทีนี้เราลองปล่อยปล่อยมือตัว C ดู จะสังเกตเห็นว่าเราสามารถที่จะหมุนด้านหน้าได้ตลอดเวลา พูดง่ายๆคือเป็นทางผ่านนั่นเอง จะไม่ล็อกสามารถหมุนได้ตลอดเวลาครับอ่ะทีนี้เรามาตั้งรหัสกัน กดตัว C ค้างไว้ครับ กดปุ่มตัว C ค้างไว้ ทีนี้รหัสเราก็ทำง่ายๆครับ ก็คือหมุนสัญลักษณ์รูปสีชมพูหรือสีแดงเนี่ยออกด้านนอก ยกตัวอย่างเช่น ผมหมุนหมายเลขหนึ่งออกด้านนอก หมุนหมายเลขสอง ออกด้านนอก อ่าแล้วก็หมุนหมายเลขแปด ออกด้านนอกนะครับ หมุนหมายเลขเก้า ออกด้านนอก แล้วก็หมายเลขศูนย์ออกด้านนอก อ่า ทีนี้ x กับ y ผมหมุน ตัว x กับ y ออกด้านนอกด้วย รหัสของ ตัวเครื่องณตอนนี้ ก็จะกลายเป็นรหัส หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ x แล้วก็ y นะครับ อ่าทีเราปลดรูปตัว C ออกได้แล้ว หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ x y อ่าลองดูนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขแปด หมายเลขเก้า หมายเลขศูนย์ X แล้วก็ Y หมุนได้ อ่า จะหมุนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ลองดูอีกทีนึงครับ กด C ก่อน หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ X Y เปิดได้ แสดงว่าถูกต้อง ถือเป็นอันเสร็จสิ้นครับ